มีคำถามมาถามค่ะคุณผู้ชมแล้วก็พี่ภูมิคิดว่าเรื่องของการสร้างความรักกับการรักษาความรักอย่างไหนเนี่ยยากกว่ากัน วันนี้เรามีคำตอบจากน้องๆโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัยในช่วงรักเลือกได้กันค่ะ
การสร้างความรักสำหรับเราถือว่าเป็นเรื่องที่ยากไหม
ยากมากครับ โดยเฉพาะหน้าตาอย่างนี้ด้วย
โอ้ โอ้
แต่ว่าถ้ารักษาเนี่ยก็คงยากยิ่งกว่า เพราะว่าด้วยความที่เป็นแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยไว้ใจกัน แล้วก็สุดท้ายก็แยกกัน
ส่วนติวรักเต็มร้อยของเราก็เข้มข้นไม่แพ้กันนะครับหลากหลายประเด็นเลยอย่างแรกเรื่องของประจำเดือนพี่โน้ต
อืม
เคยประจำเดือนขาดกับเขาบ้างหรือเปล่า
โอ้โหถามลึกก็มีบ้างนะบางทีเป็นเดือนเลยค่ะ
โอ้โหเป็นเดือนนี่ถือว่าชิวๆนะครับกรณีของเราในวันนี้ฉีกขาดไปทั้งหมด ห้าปีครับผม
ขาดหรือหมดคะพี่ห้าปีเนี่ย
ก็ยังคิดอยู่นะ โอ้โหสุดยอดมากมีคำตอบนะครับนี่ประเด็นแรกเท่านั้นประเด็นที่สองนะครับสำหรับว่าที่คุณแม่ที่กำลังจะตั้งครรภ์สำคัญไหมที่เราควรจะต้องกินอาหารเสริมเช่นพวกโฟเลต
ค่ะ อืม
แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับถ้าเกิดตั้งครรภ์แล้วเจ้าตัวน้อยทารกของเราเนี่ยจะดูดซึมแคลเซียมออกจากร่างกายของคุณแม่จริงหรือเปล่า
โอ้โหครบทุกความเชื่อเรื่องน่ารู้เลยนะคะ
อ้าวตอนนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าลุยกันต่อชูรักชูรสครับ
คำแนะนำให้กินโฟเลตหรือ folic acid นะคะ เพราะพบว่างานวิจัยลดการเกิดการแท้ง แล้วก็ลด ระบบประสาทสมองผิดปกติ แนะนำให้รับประทานก่อนประมาณ หนึ่ง เดือน ก่อนจะตั้งครรภ์และ สาม เดือนหลังตั้งครรภ์อย่างน้อย